มาแล้วค่ะทุกคนคะวันนี้เราก็มีนี่เลยนะคะ ก็เป็นมะละกอสุกของเรานะคะ เนื้อสวยเนื้อแน่น แล้วก็สุกหวาน มีความนิ่ม แล้วก็ฉ่ำน้ำนะคะ อร่อยมากๆเลยออกนุ่มๆนะคะ ฉ่ำน้ำหวานเจี๊ยบเลยนะคะทุกคนค่ะสีก็สวยนะคะมะละกอของเราเป็นมะละกอที่สีสวยผิวสวย ดูได้เลยนะคะ อร่อยค่ะ มารับประทานด้วยกันนะคะ นี่ คำโตๆไปเลยนะคะ อืม เราก็ ทานคำใหญ่ๆไปเลยนะคะ จะได้ อร่อยนะคะ มะละกอที่อร่อยและมีประโยชน์เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ มีประโยชน์ต่อสุขภาพ สำหรับ หลายท่านผู้สูงวัย ผู้สูงอายุหรือว่า เราอายุเยอะแล้วนะคะเราก็ดูแลสุขภาพด้วยการทานผลไม้สดแทน การที่เราจะรับประทานน้ำตาลเยอะๆนะคะ เพื่อสุขภาพของเราเองผลไม้จาก ธรรมชาติที่เราปลูกเอง ปลอดสารพิษลูกสวย เนื้อหนาเนื้อแน่น แล้วก็มีความนุ่ม ฉ่ำน้ำนะคะทุกคนคะ หวานมาก อร่อยค่ะหวานแบบว่าหวานแบบ แบบเป็นรสชาติของหวานผลไม้อ่ะเป็นแบบ หวานแบบ ละมุนนะคะทุกคนค่ะอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ รับประทานแบบ อร่อยอร่อยแบบหาคำไหนที่จะเปรียบไม่ได้เลยอร่อยมากๆก็แบบนี้เลยนะคะอร่อยนะคะหวานนุ่มละมุนนะคะ เป็นมะละกอที่เนื้อเยอะเนื้อแน่นสีสวยนะคะทุกคนคะ สวยมากๆเลยแล้วก็ทานอร่อยด้วย เนื้อแน่นเนื้อหนานุ่มนะคะฉ่ำน้ำมากๆเลยอร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆเลย อยากจะบอกว่าทานแล้วเพลินเลยนะคะ ทานแบบว่าในอารมณ์ที่แบบว่า ทานแล้วเพลินไปเลยเนาะค่ะเนาะอร่อย หวานแบบ แบบไม่หวานมากแต่ว่าหวานในรสชาติของ เอกลักษณ์ของมะละกอสุกนะคะ อร่อย แต่มะละกอบางสายพันธุ์ก็ไม่ไม่ไม่หวานนะคะ รสชาติก็จะต่างกันสีสันก็จะต่างกันแต่พันธุ์นี้สีสวยนะคะทุกคนคะ เนื้อนี่เป็นสีแดงสวยเลยนะคะ จะบอกว่าชอบมากเลยนะคะมะละกอสุก เป็นอีกมะละกออีกสายพันธุ์หนึ่งที่รับประทานแล้วอร่อยถูกใจเรานะคะ ก็ทานเพลินเลยค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมากๆเลยมาทานด้วยกันนะคะ อืม จะบอกว่าคำโตๆทานในช่วงที่ อากาศแบบร้อนๆหน่อยเนาะ มะละกอแช่เย็นๆ หอมๆหวานฉ่ำชื่นใจเลยนะคะ อร่อยค่ะ อืม คำโตๆไปเลยนะคะ ดูได้เลยนะคะ เนื้อสวยมากๆเลย ทานอร่อย ก็จะบอกว่ามะละกอนี่เป็นมะละกอเป็นผลไม้ที่น้ำตาลน้อยแล้ว